การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จัดโครงการสื่อมวลชนสัมพันธ์เยี่ยมบ้าน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยภาคเหนือ เมื่อวันเสาร์ที่ 12 พฤศจิกายน 2565 ณ ห้องประชุมที่ทำการฝ่ายปฏิบัติการภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นายสหชาติพิลาอ่อน ผู้อำนวยการปฏิบัติการภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสื่อมวลชนสัมพันธ์การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คือฝ่ายปฏิบัติการภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โรงไฟฟ้าพลังน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และโรงไฟฟ้าน้ำพอง มีนายพิเยนภักดีสุวรรณวิทยากรระดับ 9 หัวหน้าแผนกประชาสัมพันธ์และชุมชนสัมพันธ์ระบบส่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กล่าวรายงาน ซึ่งมีสื่อมวลชนจากจังหวัดขอนแก่น อุบลราชธานี นครราชสีมา ชัยภูมิ อุดรธานีเลยและร้อยเอ็ด ร่วมโครงการจำนวน 36 คน มีนางสาวอภิสราธร ปัณณมณีธนโชติ วิทยากรระดับ 8 และนายวิรุณชัยวงศ์ ช่างระดับ 7 รับผิดชอบโครงการ โครงการสื่อมวลชนสัมพันธ์เยี่ยมบ้าน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยภาคเหนือ จัดขึ้นเพื่อสานสัมพันธ์สื่อมวลชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงให้สื่อมวลชนได้รับทราบภารกิจของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ในด้านผลิตกระแสไฟฟ้าและส่งจ่ายกระแสไฟฟ้าผ่านเสาโครงเหล็กและสายส่งไฟฟ้าแรงสูง โดยกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 12 ถึง 16 พฤศจิกายน 2565 นำคณะสื่อมวลชนไปศึกษาดูงานภาคเหนือคือ โรงไฟฟ้าแม่เมาะ พิพิธภัณฑ์ศูนย์ถ่านหินลิกไนต์จังหวัดลำปาง มีนายอลงกรณ์พุ่มรักธรรม ผู้อำนวยการโรงไฟฟ้าน้ำพอง และนายก่อเกื้อพรหมกสิกร หัวหน้าแผนกประชาสัมพันธ์โรงไฟฟ้าแม่เมาะให้การต้อนรับและบรรยายสรุป เขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก มีนางเตือนจิตช่างรบ วิทยากรระดับ 11 ให้การต้อนรับ เขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์มีนายวุฒิไกรสร่างนิธรผู้อำนวยการเขื่อนสิริกิติ์ให้การต้อนรับ โอกาสนี้มีทีมงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยร่วมดำเนินการ จากแผนกประชาสัมพันธ์และชุมชนสัมพันธ์ระบบส่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คือนางสาวปรัชญาปิรมิตาภูวณี วิทยากรระดับ 8 นางสาวทิตยาโสภาวิทยากรระดับ 6 ร่วมด้วยนายวคินไร่นุ่น ช่างระดับ 7 แผนกบำรุงรักษาสถานีไฟฟ้า 2 นายเดชาคำทอง ช่างระดับ 5 แผนกบำรุงรักษาสายส่ง 3 นายสหรัฐแฝงสูงเนิน ช่างระดับ 5 แผนกบำรุงรักษาสายส่ง 1 นางเจนจิราปันมูล ช่างระดับ 5 แผนกประชาสัมพันธ์และชุมชนสัมพันธ์โรงไฟฟ้าพลังน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นายปริญญาพลพิมพ์ นายไพฑูรย์ธนภูมิชัย นายสันติพล นายบุปผาโชคลา นายสันติชัยฤทธิ์ลือไกล และนายพัฒนาวันนาให้การประสานงานอำนวยความสะดวก ดูแลเอาใจใส่ตลอดระยะเวลาการศึกษาดูงาน ตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 16 พฤศจิกายน 2565 แก่คณะสื่อมวลชนที่เดินทางไปศึกษาดูงานในครั้งนี้ ซึ่งได้รับความรู้ประสบการณ์อันมีคุณค่าสูงยิ่ง เป็นประโยชน์ที่จะนำไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ต่อสาธารณชนในโอกาสต่อไป ขอขอบคุณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และทุกท่านที่กล่าวนามมาแล้วณเบื้องต้น ทั้งผู้บริหารคณะเจ้าหน้าที่บุคลากรทุกฝ่ายทุกคน ขอชื่นชมในการดูแลเอาใจใส่ ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจ เสียสละเวลาและงบประมาณ เพื่อพวกเราสื่อมวลชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งยังผลสำเร็จที่ดีเยี่ยมประทับใจและหวังว่าโอกาสหน้าคงได้พบกันอีก ธงชัยกุศลากรสำนักข่าวแม็คโปรรายงาน
สื่อมวลชนและกฟผ.